นี่นะคะก็จะเป็นบ้านเกษตรกรที่เลี้ยงเจ้าพบบุญค่ะ ที่ได้รับวัวมาจากมูลนิธิโพพือทางสว่างค่ะ วันนี้เราก็จะมาเยี่ยมชมบ้านเจ้าพบบุญนะคะ และเกษตรกรค่ะ
งั้นพวกเราไปกันเลย
ตัวเมียตัวไปเลี้ยงตัวเล็ก ตัวใหญ่ตัวผู้ตัวเล็กตัวเมีย
ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พวกหนูเป็นโพลวพลือน้อย วันนี้พวกหนูจะมาสัมภาษณ์เรื่องเจ้าพบบุญค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูขอสัมภาษณ์ก่อนนะคะ
ค่ะ
เจ้าพบบุญนี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องกล้วยค่ะ ค่ะ
อีกตัวหนึ่งชื่อว่าอะไรคะ
อีกตัวหนึ่งชื่อสายลุงค่ะ แต่สายลุงมาทีหลังให้เป็นน้อง กล้วยมาก่อนให้เป็นพี่
เจ้าพบบุญเลี้ยงยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ แต่ว่าตอนแรกๆอ่ะ มันไม่ค่อยให้ยายจับ แต่ตอนนี้มันให้จับแล้ว
ตอนมาแรกๆรู้สึกดีใจไหมคะที่ได้วัว
ดีใจสุดๆเลย <laughs> ยายดีใจมากเลยจ้ะ
ได้มาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ตัวเมียลูก ตัวเมียจ้ะ น่ารักมาก น้องนายเป็นคนตั้งชื่อให้
และตอน
น้องนายมานี่ลูกมา
อ่า
นายมานี่แล้ว มา อ่ะสวัสดีคุณครูก่อน
สวัสดีสวัสดีคุณพี่ก่อนสวัสดี
เอาสวัสดีครับก่อน นะสวัสดีพี่ๆด้วย เร็ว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 
เอาเจ้าพบบุญมาแรกๆนี่คือมีนิสัยอย่างไรครับ
ดัง
อ๋อ มันผอมตัวน้อยๆผอมตัวน้อยๆแล้วมันก็ไม่ค่อยชอบใครเดินมาใกล้มัน
มันก็จะเหวี่ยง
ดัง
ก็ไม่เหวี่ยงค่ะ แต่ว่ามันก็เดินหนีแต่พอมาอยู่ได้สักเดือนกว่าๆเนี่ยเขาก็เข้ากับน้องนายได้
เอาดังๆ อืม
น้องนายตั้งชื่อให้ก็เล่นด้วยกันได้
อืม
ครับ
เจ้าพบุญนี้มันเคยออกลูกไหมครับ
ยังเลยครับ มันยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย
อืม
เมื่อกี้ยายฉีดยากระตุ้นให้อยู่ค่ะ
อืม
จ้ะ
ป้ายนี้คือป้ายอะไรเหรอคะ
ป้าย เป็นสัญลักษณ์หลวงปู่ให้มาเพื่อบอกว่ายายได้พบบุญมาจากหลวงปู่
อืม
ดีใจค่ะที่หลวงปู่ประทานให้ ดีใจมากๆเลย ตอนแรกได้ตัวเดียว แต่กลัวน้องกล้วยไม่มีเพื่อนเลยหาเพื่อนมาให้
อืม
จ้ะ
ใจมีเลยสองตัว
จ้ะ
อืม
มีสองตัวแล้วตอนนี้
อืม
เดี๋ยวครั้งหน้าเราไปเจอเจ้าพบบุญตัวใหม่เนาะ
ครับ
ขอบคุณ
ยายไม่มีอะไรฝากเลยวันนี้
ขอบคุณครับ
ไม่รู้เรื่องหน้าจะได้เก็บมะม่วงไว้